สวัสดีครับ อยู่กับผมคาวแคสติสแล้วก็อยู่กันในเกม Jedi Survivor อีกเช่นเคย แล้ววันนี้ก็มาต่อจาก part ที่ 2 ก็คือ part ที่ 3 หลังจากที่เราถูกยิงหล่นลงมา ไม่สิ ต้องบอกว่าเราดื้อดึงที่จะเข้าไปแล้วก็ ติดกับดักร่วงเลย นะ แล้วเราก็ต่อกันตรงที่จะหาทางออกแล้วกลับไปรวมพลกับเพื่อนๆ โอ้ แต่ ผมเห็นแล้ว แล้วทำไมต้องมีแบบ ฉาก cutscene แบบน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย แบบมีเสียง cutscene แบบโอ้ยดู BD-1 มันกลัวแล้วมันหดตัว แบบมีเสียง cutscene แบบน่ากลัวน่ากลัว เหมือนคล้ายๆ sound หนังผีอ่ะ เดี๋ยวผมขอปรับเสียงสักครู่นะ โอเค ผมลดเสียงลงมาหน่อยหนึ่งละ เหมือนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ไม่เป็นไร ช่างมันป่ะเราบุกเลย แต่ผมว่าตรงนี้ มัน stealth ได้ไหมผมอยาก stealth เข้าไปมากกว่า แทนที่จะเป็นแบบเข้าไปแบบโผงผางอ่ะ โอเค เข้า cutscene ดีเราไม่ได้ stealth เอาสวยแล้ว
They want me.
พวกนั้นต้องการตัวฉัน แล้วก็เจอฉันแล้วด้วย โอ้ยชักออกมาอย่างนี้แจ่ม เอ้า นี่ไงเรียบร้อย เราไม่ต้องสู้แล้ว โกแตงโบท
Good to see you.
ยินดีที่ได้เจอนาย เป็นไงบ้าง
Spoke too soon. I'll take the
เอาไว้ค่อยคุยกันนะ
Keep that other gunship off my back.
เดี๋ยวฉัน จัดการ Inquisitor เอง ที่เหลือก็ฝากหลังด้วยแล้วกันนะ เอาแล้วครับ ขึ้นไปเลย โอ้ยโหอย่ายิงตัดยานแบบนี้สิ งั้น ขึ้นไป โอ้โหมัน warp อย่างนี้เลยเหรอ ตอนแรกผมนึกว่า Inquisitor ตอนแรกอะ โอ้ บังคับยานจากภายใน โอ้ยยิงงี้เลยเหรอ ไม่โดน ไม่โดน <laughs> ลงมาแล้ว กูจะตกจากที่สูงตรงนี้น่าจะจุกนะ แต่ทำไมมันยังยืนเฉยอยู่วะ สวยละ นึกว่าภาคนี้จะได้ขับยาน ผมคิดว่าผมจะได้แบบขโมยยานมาขับ แต่ที่ไหนได้โอ้ไม่แล้ว มันดีตัวมาแล้ว ใช่กูเองไม่ต้องเรียก มาเลยสาสางวันวานจากภาคที่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผม ไปกดหลบผิดตัวเฉยเลย นี่เอาสิ นี่เอาดิเอาตีทีม lightsaber แบบนั้นไม่เจ็บเหรอพี่น้อง หุยบล็อก ไม่บล็อกแต่หลบเอาสิหุยชบหลบได้จ้ามึงอะสู้ง่ายกว่าหุ่นยนต์กระป๋องนั้นเยอะเลยรู้ตัวเปล่าโอ้ยโอ้ย มาสิครับเอาเลยนี่โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้หัดเล่น Force กันแล้วเหรอเล่นมาเล่นกลับนะบอกไว้เลย
Impressive!
ช่างน่าประทับใจ
But you're hurting bad inside, Kestis.
ถ้าอยู่แล้วไม่ต้องชมอ่ะนะ
I can sense it. All the guilt you're feeling for those fools who led to their deaths
ความ รู้สึกผิดทั้งหมดที่ แก ส่งพวกโง่นั้นไปตาย
makes you so,
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้แกโคตรจะเดาทางง่าย
so predictable.
จะบอกไว้ก่อนเลย skill ของผู้เล่นอ่ะ บังคับจิตใจอย่างนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้มันอ่านใจโอ้ย กำลังจะพูดเลยโอ้โหโดนดึง บอกไว้ก่อนว่า skill ของผู้เล่นเฮ้ยโอ้โอ้สวยแล้ว ผมยังพูดไม่ทันจบเลยแต่ละรอบ อย่า เฮ้ย เอาสิไม่ได้อ่านใจแล้วก็ขอสวนเลยแล้วกันมา นี่ จะบอกว่า skill ของแคลแคสติสที่สู้กับมึงอยู่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแคลแคสติสด้วยมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่เล่นอ๋อโอ้โห โว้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 ทำไมทุกครั้งที่กูพูดจบกู ต้องอยู่ในฉากที่กูโดนฟันก่อนทีหนึ่งด้วยไอ้เหี้ยให้กูพูดเก่งปากเก่งหน่อยไม่ได้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอาสิฮึบโอ้โหเล่นมาเล่นกลับนะบอกเลยโอ้ โอเคโอ้โหไม่ได้หันไปดู
Take your shot.
ไอ้ผมจะใช้ฟอสแต่มัน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหลบได้อย่างนี้อีกแล้ว
Your limbs off.
เอาสิ
Peace, bye.
นี่นะนี่นะ
Gotta be fast.
โอ้ยโอ้โห สวยแล้วแล้วเลือดไม่มีแล้วโอ้ยอย่าดึงอย่างนี้ เอาสิหมา โอ้ เก่งกว่าเดิมนะเนี่ย ไม่ได้เหมือนเดิมโอ้ย แต่จำได้ว่าภาคที่แล้วผมใช้ดาบเดียวสู้กับมันนี่ เก่งกว่าเดิมเยอะเลยเยอะมากๆด้วย อ่าฮ่าในที่สุดผมก็ได้กลับมาเล่นดาบคู่แล้ว เดี๋ยวผม อยากรู้ Get Dual Saber อ๋อโอเคแต่ว่า สวยแล้วครับ ควบคุมจิตใจอ้าว <laughs> ก็ว่าอยู่มันใช้มุกอะไรมันใช้มุกทุบพื้นนี่เองโอ้โหแล้วไม่มาเกิดตรงนี้เลย เข้ามาดิ เข้ามา โอ้พออยู่ตัวคนเดียวแล้วมอนมันจะไม่กล้า ฮะ พวกมันตายง่ายแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ไม่อยากจะจับได้มันตายง่ายขนาดนี้ปกติผมจะฟันประมาณสัก 2-3 ทีแล้วก็ นั่นแหละนะ เอาไปทางไหนอ่ะแล้วมันให้เรามาเกิดตรงไหนอ่ะ ยานอยู่ทางนู้นเอาทะลุออกไปไม่ได้ด้วยอ่ะบักครับหรือเปล่า หรือว่าเราตกมาข้างล่างเหรอ ต้องเข้า cutscene ใหม่ไหม ผมคิดว่าต้องเข้าใหม่ ฮ่า ดีนะไม่จำเป็นต้องเข้า cutscene ใหม่ยังอยู่บทพูดเดิมๆเฮ้ย เนี่ยผมไม่น่ารีบเก็บเลยอะ น่าจะเก็บตอนเลือดเหลือน้อย นี่ไง เอ้ยโอ้โห เอาสิ รอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วเพราะ ฉันรู้ pattern
So angry.
<laughs> กูได้พูดจบบ้างไม่ได้เหรอโอ้ยกดหลบไม่ได้ โอ้ยเอ้ยโอ้ยโว้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะบล็อกเกินไปไม่ได้
Play with my food.
จะบล็อกเกินไปไม่ได้เพราะว่า เอาสิ มา ดูมันสวิงแบบนั้นเลย เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเรียบร้อยเข้าสู่โหมดเดิม หักฟอร์ดปุ๊บ
Impressive! But you're hurting bad inside, Kestis. I can sense it. All the guilt you're feeling for those fools you led to their deaths
พูดมาว่ะ
makes you so, so predictable.
มาเลย โอ้โหทำไมอะ หลบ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  เอาสิ โอ้ยโอ้โหมันตัวแดงไวมาก สวยแล้วโอ้ยเอ้ย แต่จริงๆช่วงระหว่างเอ้ย กูชอบไม่ได้แรกหรอกนะ หันหลังให้ศัตรูเหมือนรอบที่แล้วที่ฉันหันหลังให้เจ้าแล้วเจ้าก็ปาใส่ตูดฉันน่ะ
You failed your
เอาสิ
You failed!
เอ้ยเอ้ยทำไมไม่ได้อะทำไมควบคุมจิตใจไม่ได้
I don't think so.
เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีวิธีอื่น เอาเวรกรรมละ ฮึบ โอ๊ย
So satisfying.
มันโอ๊ย โอ้ โดนหลายชุดเลยพระเจ้า
Strange traitor.
เหมือนกูได้ยินอะไรแป๊บๆนะเมื่อกี้ มึงพูดอะไรก่อนจบนะ เดี๋ยวทุกคนผมขอเวลานอก ผมจะตัดไปตอนที่ผมไปจ๊ะเอ๋กับมันเลย แล้วผมจะกระทืบมันอย่างสุดชีวิตเลยรอบนี้ไป เข้ามา เมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะ ตอนกูตาย เดี๋ยว เมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะ ตอนกูตาย มึงพูดว่าไงนะ ตอนกูตาย พูดใหม่สิ คำเดิม ขอคำเดิม ขอใหม่ คำเดิม
Impressive! But you're hurting bad inside, Kestis.
พูดมาก ไม่ต้องพูดแล้ว บลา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 ปากเหม็น
I can sense it.
มาเลย
All the guilt you're feeling for those fools you led to their deaths makes you so, so predictable.
ฉากเดิมรูปแบบ เดิมๆ กูผ่านมา 2รอบแล้ว อยากรู้ ตอนอ่านใจ คุณทำอะไร
You know, I've been dreaming.
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย กดผิด
Ooh, this is fun.
เอาสิ
Hey, BD1.
ปึ๊บ โอเค
Ready?
หยุดแล้ว เฮ้ย กด อือหือ
Again!
ฮึบ เรียบร้อย เลือดเต็ม เอาสิ
Quit running, Kestis!
รอบที่แล้วพูดไงนะ พอชนะแล้วปากดีเหรอ
Death will make me a legend!
ฮึบ เอาสิ
No way!
เอา อาจจะ โอ้โห ฮึบ ฮึบ โอ้โห อย่าไปฟันมันมาก บีบอยู่ได้ ขอคืน เอาดิ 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 ฮึบ โอ้โห ผมบล็อกไม่ทัน อ้าวโห สวยแล้ว โอ้โห โดนเต็มๆ ฮึบ โอ้โห โอ้ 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 โอ้โห มึงซ้ำอย่างนี้เลย เฮ้ย โอ้โห นัดเดียวจอดเลย มา เรียบร้อย แล้วก็อีกปุ่มหนึ่ง ปุ่ม สวิตช์บูทอันนี้ไม่ใช่ แล้วก็ ต้องเป็นนี่ โอเค เปลี่ยนแล้ว
Let's play a game. Is that it? Not quick enough. Impressive! But you're hurting bad inside, Kestis. Predictable.
I need something, buddy.
Come on. Don't resist. Oh, I like to play with my food.
อืม
Careful.
อืมอืม อืม
Get back, rat! Kestis, enough! No, little rat!
Now.
I'll take your limbs off, piece by piece!
เส เอา
Think that'll save you?
วิชาเดิมในเมื่อมันใช้ไม่ได้ผลก็เอาวิชาใหม่ใช้กับมึงเลยแล้วกัน
Is that it?
เฮ้ย อืม
Quit playing games!
อืม ปึ๊บ โอ้โหมุกเดิม
I'll crush you once and for all!
กด F โอ้โห
Masana!
มันทำอย่างนี้เองเหรอตอนนั้นที่ผมโดนตัดหัว เอาซิ พูดมากไอ้เหี้ยด่ากูอยู่ได้
You were a Jedi Knight.
ที่ผมพูดที่หลังจากนี้ก็คือมันจะมีช่วงที่ผมตัดออกไปนะครับ ก็คือช่วงที่ว่าผมสู้กับมันเนี่ยแหละ แล้วทีนี้มันจะด่าผมว่าเป็นคนทรยศบ้างละแล้วก็แบบมันบอกว่ามองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของผมบ้างละเห็นการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของผมบ้างละเดี๋ยวผมก็เลยหัวร้อนนะ โอเคครับงั้นที่เหลือก็ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย แคลไม่ได้เข้า dark side หรอกแต่ผมนี่แหละเข้าแล้ว
Before you betrayed our order.
มาเลย ด่ากูอยู่ได้รำคาญแล้ว เห็นการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปอย่างนั้นแหละ
Name was Masana Tide.
เห็นแล้วมันทำไม ถึงกูจะตายไปหลายรอบก็เถอะ
It's time to set you free.
นี่คือเวลาที่เธอจะได้เป็นอิสระ อ้าว คิดผิดเองนะที่มาสู้เนี่ย นี่แน่
Yeah. I'm okay.
แฮ่ lightsaber ใหม่ แต่มันมีท่านั้นด้วยอ่ะ ท่าที่แบบเอา lightsaber ลอยไว้อ่ะ แล้วก็แบบ จัดการ skill อ่ะ ผมว่าโคตรเท่เลยอ่ะ ที่แบบกด F ไม่ใช่ท่านี้ no ท่านี้ด้วย เดี๋ยวหนึ่งนะ แต่ว่ามันต้องเป็นท่าที่ตอนถือ lightsaber คู่แบบ ยังไงอ่ะ ถือสองมืออ่ะ แบบ dual sword อ่ะ ประมาณนั้นแหละ ไปเถอะ โอ้โห สู้กันนานจัด จนยานกลายเป็นถ่านไปเลย ขออภัยครับ เมื่อกี้ผมสะอึก เฮ้ย ไอ้กองกง ไอ้ถังขยะปะ ไอ้กงกง กองแกง ผมชอบมากเลยอ่ะ ตัวเนี้ย โอเค
There's only the Force.
เดี๋ยวผมขอเช็คเวลาคลิปแป๊บหนึ่งนะ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องตัด ออกไปเยอะพอสมควร
Ready to go.
เดี๋ยว ผมต่อให้อีกหน่อยนึงแล้วกัน ก็ยังไงก็อัปเกรด ผมเล่นระดับ Jedi Master อะผมรู้สึกว่าการบล็อกอะผมอยากได้ยาวกว่านี้อีกหน่อยนึงอะเพราะว่าการ parry อะมันต้องจับจังหวะแบบเป๊ะมากๆแบบจนเข้ามาถึงแบบ ระยะประชิดแบบประชิดตัวจัดๆเลยอะ คือทุกคนก็น่าจะได้เห็นน่ะแบบมันต้องประชิดตัวถ้าเกิดแบบไปบล็อกก่อนหน่อยนึงหรืออะไรเงี้ยแบบมันไม่ได้อะ parry time แบบคือมันต้องเป๊ะเวอร์เวอร์ จนผมจะต้องปรับปุ่มใหม่อ่ะนึกเอาเองเพราะว่าปกติถ้าเกิดกด Tab แล้วก็หลบอ่ะมันไม่ค่อยถนัดผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลิกเมาส์ สแกนกองกอง
Bode, Bravo, are you there? Let's get back to the Mantis. If the others made it out, they'll meet us at the hangar. If not,
โอ้โหเราถูกประกาศจับแบบนี้เลย เออ ดูดิมันต้องแบบประชิดมากๆอะถึงจะอันนี้ได้เนี่ยพอ parry ก่อนปกติจะได้แล้วนะแต่เนี่ยต้องประชิดแบบ มัน จนอยู่ติดอุ้ย อยู่แล้วผมเร็วอยู่แล้วนะเลิกปากดีแกเดี๋ยวผมเลิกปากดีแกเดี๋ยวก็เหมือนกับไอตัวนั้นอีกตอนสู้กับSecond Sister เมื่อกี้ แต่เหมือนเราจะรู้สึก <laughs> BD-1 แม่งเล็งได้ดีมากเลยเล็งเข้าหน้าเราเลย ฮึบฮึบ แล้วมีใครถูกประกาศจับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเมื่อกี้ เดี๋ยว แต่หน้าตาตัวละครใน Star Wars มันก็คล้ายๆกันหมดเลยนะพวกเอเลี่ยน เฮ้ยเอาสิ เอาสิเราเอาเปลี่ยนปรับ move block มาใหม่แล้ว ออกมา เข้ามา เนี่ยต้องประชิดแบบเป๊ะอย่างเงี้ยถึงจะหลบได้ไอ้ถึงจะบล็อกได้ โอ้โหแต่เนี่ยแต่พอกดพลาดก็ เข้าเบ้าหน้าเลย ฮึโอ้เอาสิ ไม่ยากไม่ยาก นี่นะทันเวลาผมกลัวไม่ทันผมก็เลยบล็อกแถมไม่ให้ด้วยทีนึงอ่ะนึกว่าจะฟันไม่โดนมันจะมีจังหวะให้แพ้ไอให้ฟันได้หน่อยหนึ่งตอนที่มันหมุนกระบอง หูเล่นบ่อยจนสามารถจับจังหวะขนาดนั้นได้แล้วอ่ะ นึกเอาเองเลย <laughs> ว่าชอบขนาดไหน มันจะกลายเป็นเกมประจำช่องไปแล้วนะไอเจไดเนี่ย เออ หลอดไหมโอ้โหรอดด้วย เฮ้ยชุบเอาผม ทำไงต่อ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันทำไงต่อไง พอไปเกาะแล้วอ๋อเหมือนผมจะพอ get ละ ก็คือโดดไปอีกทางหนึ่งที่มันอยู่ข้างๆ น่าจะใช่ มันน่าจะมีสลิงให้เราอันนี้อยู่ปึ๊บ ปึ๊บโอเค รอบที่แล้วผมก็ ฉลาดเกินไปไม่ได้สังเกต ผมนึกว่ามันมาแล้วมันจะเกาะไงแล้วค่อยให้โดดไปอีกทีนึงแต่เปล่าเลย ปลดล็อกประตูจ้าด้านล่างมีทางให้ไปด้วยมีอะไรหนอ มีหน้าผาให้เราโดดเล่น ถ้าเกิดเป็น Elden Ring อ่ะมันก็จะมีข้อความเขียนไว้ตรงข้างล่างแล้วนะ กระโดดลงไปเพื่อรับรู้อะไรต่างๆ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
We're alive.
ผมเมื่อกี้ผมกด
Thanks to this crazy son of a gundark.
คลิกขวาเลย
You're hurt.
แต่บาดเจ็บ
I'll manage.
ก็ไม่มากหรอก
What happened to the Inquisitor?
และเกิดอะไรขึ้นกับ Inquisitor ตาย
The Gaps
แต่แก๊ป
and the twins.
แล้วก็สองพี่น้อง
I should have.
คือฉันรู้งานที่มีความ
They knew what they signed up for.
เสี่ยง
We need to get topside and transmit that intel to Saw Gerrera.
พวกเราต้องการที่อยู่ของซาวกาเลล่า
That's
ต่อให้มันจะล่มสลายไปแล้วก็ตาม
how we honor the fallen.
You're right.
งั้นก็ได้
Yeah. BD, call the ships.
อ่ะ บีดีติดต่อยานหน่อย มันกลัวเราเข้า dark side หรือไงก็ไม่รู้ หรือว่า ไอ้พวก Second Sister อะ
Not the valet service I was hoping for.
Bravo. You got Overwatch?
On it.
All right. I'll draw the fire. You hit them when they aren't looking.
Let's get some payback. See you in the next scrapper.
หรือแบบพวก Second Sister อ่ะมันจะเหมือนกับไอตัวนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นลูกศิษย์ของเราเจไดทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีแบบ ไงดีอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะไอ เหมือนกับ อืม ลูกศิษย์ของเซีย ทุกคนยังจำเซียได้อยู่ไหม ไม่ใช่เซียรังสิตนะ ไอเซียที่แบบ
Moving into position.
หัวฟูฟูอ่ะ
I got you covered.
ไม่รู้ภาคนี้จะได้เจอกับเซียหรือเปล่าแต่ผมเห็นใน
Let's do this.
trailer เหมือนมันได้เจอกับเซียนะ โอเค งั้น เรามาถึงตรงนี้แล้วงั้น part นี้ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าเพราะว่าเกมเนี้ยผมต้อง แปลอีกทีหนึ่งคือตอนผมเล่นอ่ะผมยังไม่ได้พากย์หรอกผมก็เงียบเฉพาะตรงที่มันมีไอ อันนี้ไว้ไอตรงคำพูดไว้แล้วผมก็ค่อยมาพากย์ใส่ทีหลัง เพราะว่าบางจุดอ่ะผมแปลได้ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเรียบเรียงได้ก็คือผมจะเข้าใจด้วยคำพูดของผมเองด้วยตัวของผมเองว่ามันหมายความว่าไงแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ถ้าอยากให้พูดออกมาละเอียดเลยอ่ะผมจะต้องเอากลับไปแปลอีกทีแล้วแบบแปลมันก็ผิดๆถูกๆอะนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะถูก 100% หรือเปล่าและทีเนี้ยคือแบบภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นไงผมก็เลยต้อง ช่วยกันกับน้องอีกคนหนึ่งที่บ้านที่มันพอเก่งภาษาอังกฤษอยู่บ้างผมก็ต้องขอบคุณน้องมันผ่านคลิปนี้ด้วยขอบคุณครับ แล้วก็ คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบใจหรืออะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ติดตามกับ Subscribe มันก็อันเดียวกันปะวะใช่งั้นกดแชร์แล้วกันฮะ <laughs> คนจะได้เข้ามาดูเยอะๆเนาะแล้วก็ ฝาก พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะฝากเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันคุยอะไรก็ได้เรื่องราวอะไรต่างๆของเจไดก็ได้ ผมอยากได้คอมเมนต์เยอะๆเพราะเวลามีคอมเมนต์มาผมจะรู้สึกแบบโอ้ใจมันฟูสุดๆเลยมัน รู้สึกว่าอย่างน้อยก็แบบมีคนแบบมาดูคลิปเราอะแบบ การที่แบบมีคนมาคอมเมนต์คุยด้วยอะไรด้วยแบบมันทำให้เราดูรู้แบบรู้สึกแบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคครับงั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนมันก็ได้เวลาแก่สมควรแล้วมันนานมากๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ